สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาราแต่คนไก่บา้านเนาะวันนี้พ่อแม่มาอยู่ที่บ้านประมุกเนื้อพี่น้องมองมันและประมุกแข้งจะม,มาซักก็คือสิทธาพี่น้องมาเบินกนอนพี่น้องเขาไร้หม้อช่รงนี้แบบว่าหน้ามันขึ้นแห้งน้ำแดงแดงเบนหน,าน,าน,น้าเนาะแต่ว่าเขาได้ปลาเลยพ,พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิทธาไปเบิกก็า่าเขาแด่กันแต่เสาะเลยพี่น้องเขาแด่กันแต่เสาะเลยเขาโพสกันอยู่เนาะตอนนี้ก็ยังพากันโพสกันบนทะเลาะอยู่ ตองหัวแต่วาเข้าเย็าลองเดียวปะควบไล่โเห้เ่าวเนาะไมนก็เป็นตะมวนทีเนาะปูปลาปลาโบกนะครับพีนองอยเมืองมุ่นอูกระปตเตระเสาเป็นทรายสมองและยังบัตเนเรนแล้วโอ้ปดเตรเสาแล้วบเนี่ยบลแมนผู้นันแล้วปดแล้วแล้วอันนี้อันนี้เจ้าตางได้นน่แม่อ่สมอหัตักเขาเขาเซยอยู่เขาบูหูกันทั้งก ไอหัวอันนี้ไอหัวเตะแม่เท่าพ้นหน่เนี่ยโอ้วิธีป่นเข้าคีบเนาะคีบคีบเาคีบคีบปอดป่าลองเดียวป่ะนี่ยลองเดียวป่าทีโตพี่น้องมันขึ้นหลายแต่ว่าส่งนี้วะป่าฝนตกใหม่เนาะมันถือดีเนาะนี่เห็นบอกทำหน่อยอันพ่นี่เก่งบวอรเก่งนี่พี่น้องเห็นบอกหุนใส่กีนแปะแปะเลยอือสะอาดดีดีต้องเข้าคีบพดเลย สว่าคันบ่มีครีมแห่งยากบ่มีครีมแห่งยากอมือเขเนแปะแปะสิมือเฮาโอ้จะป็ดมันผัดกันเนาะจดพันเลยเนาะม่องเนาะมองม่องเวยยังไงดเดยเซลเนี่ยม่องขามองขา คือเสียสาระทิมเลยซะมองด่างนี่เนาะมันถือไร้เกินคาดว่าถ้ามีไร้หัวเนี่ยแม่นุ่งเอาไปอีกลองหนึ่งก็ได้เนาะกนมีไร้หัวสิไร้หลายรองยื้อหลายยื้อสองสามรองเออมาปั่นอยู่ก็วันนี้มือกันนี่เนาะก็เหนื่อยแล้วก็สำนา่นเนาะลองเดียวยังป่อแหงเนนอนสิไปเอาไร้รองอย่างนี้เนาะโอ้ตอนมาถือจะได้จะดึงขึ้นในเนี่ยสิไปจะขึ้นสิบไปจะลงเหมืนว่า ซาใส่เหื่อเล่ยโอ้ซึ่งไปจากลุมไปบอเหือเนาะมาพี่น้องเอ้ยเป็นตาส้อนอืมฮัลโห้เกระรหนาเพื่อนพี่น้องน้านี่กวางเลยกวางเติบน้อยอยู่นี่เนาะมาถึงมองเขตเมืองไู่พี่น้องเอ้ยอยู่เขตภาคใต้เฮาเด้อพี่น้องเด้อท่าใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเขาเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากนพี่น้องเก้าก้นเจอกันโปรดอือ เอาสรับยกันนีมมองทำนอยกับเก่งเขาเดียวนอมกเืนาดไม่อน้ยยมืนได้บ้างมื่นตบ้าเขาไหลหอยเลยแกแบบ่งม่แห้งบันไดไหลหอยบ้านแก่ั่งแห้งมือกตัวใหญ่เลยมองมอง่าไรหัน เป็นตะเมื่อยเนาะซสำซาเดี่ยวน่ะคันว่าคนเดียวเนี่ยก็จะถอดใจไปเลยแม่นบ่แล้วองคนเดียวแสดงว่าหัวนี่สองหัวนี่ทิมเลยได้เนาะหัวเดียวป่ะเนี่ยสองหัวหัวสองหัวทิมเรืยนะสามสี่หัวทดลองเดียวทิมเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันงงแห้งสำซาเดี่ยว โต้โต้กัใหญ่เถือเด้ทุกคนเลยบึงเด้อเสียงให้บึงเดือเนาะตัวใหญ่ป่าออกเสียใต้คลายคล้ายขึ้นกันกับปลาแก่บ้านเฮาเนาะปลาหนูกินแสบกว่าปลาแก่แม่นปลาป้านานูบ่เคยกินเชือกเถื่อเพื่อมันเพื่อมัเคยเห็นนี่ป้านาหนูแสบกว่าปลาแก่หน่อยเนาะ เมื่อยน้ำก็มีที่มันหลายเกินป้านานุนี่ก็เสือกันกี่โลเท่าไรโลเท่าไรเขาขายสามสี่สิบสามสี่สิบามสี่พันนอตีสองน้อแค่พึ่งเสียนนะโหแค่บุกไฟเห็นหรอบุกไฟเห็นหรอมันมีแต่ปลาแก่เออมีแต่ปลาแก่นะแสดงว่าเขาเสือก็ส่งขึ้นเมี่ยงประเดี๋ยขึ้นเมี่ยงขึ้นเมี่ยงก็เสียไปเนาะ เอาสบายดีพี่น้องปลอดภัยวันสุขสุขคนมันตกมาใหมส่วงนี่ปลาดถึงหม้องร้ายพี่น้องอยู่เก็บาดไต่เขานี่นี่ฮะสิพามาเบิ่งบรรยากาศไหลมาลองเดียวพี่น้องปดบลแล้วเลยแต่ตสาสาวคนหัวยปดบลแล้วนี่เนาข้าหมองแขกนี่ใส่ขี้มปดจังไดเพราะว่ามันมีอันนั้นมันมีเงียงมัน ป่านานูเด้อพี่น้องผมแม่ปลาแก่ได้ตัวนี้ใส่ข้านวววงเป็นพิเศษแล้วเพราะว่าเขาผาไปผ่าประโดดกว่าปลาแก่โคตรนุดสตกส่นสุดสุดสุดส่นสุดสุดสุดสุสุดสุดสุสาดสดสวดสาดสุดสุดสาดสุ่สุดสุายุดดสุดสุดสุดสดสวสุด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 สุังุดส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 ดส กางแยงไว้คือเวลาผลผลเหลีห่ยมเราเปิดก็จะมาเทยอยู่นี้มาเทยอยู่นี่นอนมาใส่กูเลยขึ้นมาเท,ยเทยอยู่ทึ่งพี่น้องพี่น้องปดเป็นทรายข้นลัวสนะีเหลี่ยนาะบัดมือแต่มือน,นี้เนาะไมนบนนอกทั้งหมดมีบลอกคน,ปนไปไรพ่อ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 ไปไหรอันนี้ลูกสาวผนมาปดซอยพี่น้อง ยูเกตภาคใต้เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ฝนตกมาใหม่ป่าถึงมองหลายมีแต่ปลาหนูกับปลาแก่เกือบแล้วกนเนาะปลาอันนั้นอันนั้นมันติดมามันกวางวากีวัดติดมนนันอ่ะกี๋หนอ่นอยกระลาอโอ้โโอโเขตนี้อุดมสมบูรณ์เลยอยู่เขตเมืองมุ่นเด้อพี่น้องเด้อรายแจได้มานี่บรรยากาศเท่าไทยบึงเ,เป็นตัวไล้ข้นผุนปดพี่น้อง บ่แต่ซ่าๆ,ๆองค์พุ่ยังบ่ทันได้แล้วปานนี้อ้าวคัเห็นคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาเด้อ